สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บารมี หลวงปู่แสง บารมี หลวงปู่แสง เกิดพระอาทิตย์ทรงกลด จากกรณีหลวงปู่แสง ยานวโร จะทำพิธีบวงสรวง อัญเชิญพระพุทธรูปปางนาคปรก ขึ้นประดิษฐานที่องค์มหาเจดีย์ยานวโร ด้วยท่านหลวงปู่แสงเป็นประธาน นายทวีชัย พลธานี ลูกศิษย์อาวุโสหลวงปู่แสง ยานวโร อดีตรองนายก เทศบาลตำบลไก่คำ ว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่ง พรรคไทยสร้างไทย จังหวัดอำนาจเจริญ ออกมาให้ข่าวว่า ต้นขอบอกบุญชาวไทยทุกท่าน ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกห้า ขอเชิญพี่น้องศิษยานุศิษย์หลวงปู่แสง ยานวโร ร่วมบวงสรวงทำพิธีอัญเชิญ พระพุทธรูปปางนาคปรก ขึ้นประดิษฐานที่องค์มหาเจดีย์ยานวโร โดยองค์หลวงปู่แสง ยานวโร มาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกห้า นายทวีชัย พลธานี ลูกศิษย์อาวุโสหลวงปู่แสง ยานวโร อดีตรองนายกเทศบาล ตำบลไก่คำ ว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่ง พรรคไทยสร้างไทย จังหวัดอำนาจเจริญ ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้หลวงปู่แสง ยานวโร ซึ่งท่านจำวัดอยู่ที่ ที่พักสงฆ์วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดอำนาจเจริญ ตอนแรกตามหมายกำหนด ท่านก็จะเดินทางมาจริงๆ ที่วัดป่าอรัญญาวิเวก บ้านไก่คำ ตำบลไก่คำ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ แต่วันนี้ท่านองค์หลวงปู่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีบวงสรวง ยกพระปางนาคปก ขึ้นประดิษฐาน บนเจดีย์ยานวโร ที่อำนาจเจริญได้ ท่านก็บอกว่าจะส่งกระแสจิตไปให้นะ พร้อมท่านยังอาพาธอยู่ ร่างกายไม่แข็งแรง เลยมอบหมายให้ลูกศิษย์ที่เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าอรัญญาวิเวกที่อำนาจเจริญ ทำพิธีการแทนนะครับ ซึ่งเมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของเช้าวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกห้า ขณะที่รถเครนขนาดใหญ่กำลังยกพระปางนาคปกขึ้นประดิษฐานบนเจดีย์ยานวโร ที่บนเจดีย์ยานวโรเท่านั้นแหละ ก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นบนท้องฟ้าตรงกับยอดพระเจดีย์ยานวโร คือเหตุการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดอย่างสวยงามตระการตา นานกว่า เก้า นาที ประชาชนชาวพุทธที่ไปร่วมพิธีในการทำพิธีต่างตกตะลึงไปพักใหญ่ และยกมือขึ้นเหนือหัว ก้มกราบองค์พระเจดีย์ยานวโรกันอย่างปลื้มใจ และต่างก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง และเห็นจริงแล้ว แม้แต่องค์พระอาทิตย์ยังรับรู้ ซึ่งประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธี มาจากต่างจังหวัดและจากในกรุงเทพมหานคร ทุกคนต่างปลาบปลื้มใจไปตามๆกัน เมื่อได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในครั้งนี้ คือพระอาทิตย์ทรงกลดในเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที นานนับ เก้า นาที ซึ่งชาวอำนาจเจริญ และประชาชนทั่วสารทิศที่เดินทางมาร่วมพิธีในครั้งนี้ ต่างก็ได้ร่วมทำบุญกันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ